สวัสดีทุกคน มื้อนี้ บ่าวเพชรอยู่ชุมพร มาเบิ่ง มาเบิ่งหาด เบิ่งบรรยากาศช่วงน้ำลด น้ำลดมันเป็นโขดหิน ทะเลชุมพร แถวหาดบ่อเมานะครับ แล้วก็เกาะไข่ สิบกุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง ก่อนตะเว็นตกดิน ก่อนมันสิมืดตะเว็นมันตกดินแล้วล่ะ แต่ว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ก็พอได้เห็นแสงอยู่พี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงทะเลซัดคลื่นตึ้ม เอ๊ย คลื่นทะเลซัดฝั่งไหม ได้ยินเสียง เกาะไข่ลิบลิบนะพี่น้อง มาเบิ่งยามนี้ เบิ่งบรรยากาศแต่ละมื้อแต่ละวัน เคยพามาแล้วล่ะ หาดหม้องนี้เป็นหาดแบบ หาดแบบเป็นก้อนหิน โขดหิน อุ้ย หาย่างเล่นพี่น้อง มาเที่ยว มาทำงาน มาเที่ยว มาเที่ยวก็ต้องหาหม้องที่มันเป็นตาเบิ่ง น้ำมันลดลง น้ำมันลดลงหลาย ธรรมดามันสิโขด มัน มันสิบ่เห็นจั่งซี้เดะ มันสิเป็น น้ำมันสิท่วมโขดหิน บ่แม่นท่วมโขดเต็มเบิดนั่นน่ะ ท่วมแบบเห็น เห็น เห็น เห็นระดับน้ำอะพี่น้อง กั้นน้ำน่ะแหม โขดหินเป็นแนวนี้ โขดหินมันแปลกแปลกดี ได้เหรอ เบิ่งฟังเสียงทะเลไป ฟังเสียงน้ำทะเลไปพี่น้อง เสียงธรรมชาติ ธรรมชาติบำบัด เป็นลายหินแปลกแปลกเนาะ ย่างเบิ่งอันนี้ก็ได้ ย่างมาเบิ่งอันนี้ก่อน โอ๊ย ฝนตกแล้วพี่น้อง บ่าวเพชรต้องเข้าไปที่พักแล้วบัดนี้ บ่ได้อยู่นำพ่อแม่พี่น้องโดนแล้ว เบิ่งแหน่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแรง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแรงเบิ่งดู เนี่ยมันตกเดะ เบิ่งฟ้าพี่น้อง เบิ่งฟ้านี่ เบิ่งเด้อเวลาน้ำลดนี่มีหยังให้เบิ่งแหน่พี่น้อง มี มี อ่า อิหยังก็มีอิหยังน้อเนาะ มีปลาน้อย เออ มีปลาน้อย ปลาน้อยเม็ดฝนลงน้อยเนาะ อ๋อ เป็นแม่น้ำไหล เป็นลักษณะน้ำไหลแบบน้ำมันลงเนาะ ทะเล อืม เป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> แปลกดีเด้อพี่น้องมันเป็นหินโขดหิน เบิ่งวิว สำหรับ อี พี นี้ขอตัวก่อนเด้อครับผม พ้อกัน อี พี ต่อไป เจอกัน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับผม